สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูนะครับว่าดินที่ผมเพาะปลูกเสร็จแล้วนะครับ ปลูกผักเสร็จแล้วผมจะเอาไปไหนนะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ดินที่ผสมเพาะปลูกผมก็ได้ทำการ เอาออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ จะอยู่ใน นี่ครับผม ด้านหลังเลยนะครับ จะเป็น ต้นไม้นะครับ ผมก็เอามาใส่โคนต้นไม้นะครับ นี่นะครับ อยู่ในโคนต้นเงาะนะครับเนี่ย เอามาเพิ่ม เอามาใส่เพื่อ เพิ่มธาตุอาหารและ จุลินทรีย์และก็ พวก เพิ่มพวกอินทรีย์วัตถุในดินนะครับผม นี่นะครับ ซึ่งผมก็นำมาใส่ไว้ที่โคนต้นไม้ที่เพิ่งปลูกไว้นะครับผมก็รอบๆบ้านเลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นต้นมะนาวนะครับนี่แตกยอดแล้วนะครับ อันนี้เป็น หงเปาสือนะครับ หรือว่าฝรั่งไส้แดงนะครับ นี่นะครับเพิ่งปลูกไปนะครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ นี่ดอกแคนะครับผมได้มาจากเกษตรอำเภอนะครับ พี่ๆเกษตรอำเภอโครงการ5ประสานมอบมาให้นะครับ แล้วก็พันธุ์ปลานะครับซึ่งปล่อยลงไปในบ่อแล้วนะครับผม นั่นนะครับ ช่วงนี้อาจจะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ฝนตกครับ ฝนตกก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับช่วงนี้ นี่นะครับ ก็นำมาใส่โคนต้นไม้เลยนะครับ เพื่อบำรุงเพิ่มจุลินทรีย์เพิ่มธาตุอาหารและก็ ที่สำคัญคือเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ ให้แก่ต้นไม้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ วัสดุเพาะปลูกที่เราปลูกเสร็จแล้วก็นำมาใส่โคนต้นไม้ ได้นะครับผม